ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชม ซึ่งขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามจนถึง ยี่สิบ ผู้ติดตามด้วยนะครับ ซึ่งครึ่งหนึ่งของเป้าหมายของปีที่แล้ว อืม ปีนี้ สำหรับปีนี้เลยผมขอสักหนึ่งร้อยผู้ติดตามนะครับ ไม่รู้จะได้เปล่าแต่ปีนี้ขอให้ก่อน ปีอะไรเนี่ย ผมดูแป๊บ โอ้ สองกุมภา ไม่หก ไม่หกแปดก็หกเก้าเนี่ย ได้เป็นหกเก้าแล้วมั้ง ปีหกเก้า น่าจะใช่ ไม่ข้อกำหนด เจโมแกทำดิสอะไรของแกอยู่ไม่รู้ เสร็จแล้วผมจะปิด ได้ขอการรบกวนไว้แม่งเลย <laughs> ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิป short นะ ซึ่งคลิปเต็มดูได้ครับ ซึ่งผมก็จะมีคลิปเต็ม แต่คลิปเต็มเนี่ยจะมีการแสดงอันนี้ด้วยครับ ทางด้านของของในที่จะแสดงอันนี้ ว่ามีกี่อันมีอะไรบ้างเนี่ย ให้ดูแป๊บเดียว ให้ดูแป๊บเดียว <laughs> ไปดูในคลิปเต็มได้ครับ ก็ปีนี้ขอสักหนึ่งร้อยผู้ติดตาม ซึ่งก็ห้าสิบผู้ติดตามอาจมาไลฟ์ครับ อาจมาไลฟ์สด ยี่สิบห้าผู้ติดตาม ก็ขอบคุณสำหรับยี่สิบห้าผู้ติดตามที่เข้ามารับชม และใครที่รับชมก็ขอบคุณมากเลยครับที่เข้ามารับชมทั้งผ่านไปผ่านมา และคนที่ชอบก็ฝากกดติดตามด้วยครับ เพื่อให้ไม่พลาดคลิปคลิปใหม่ๆของผม ซึ่งคลิปต่างๆของ Delta Force มันไม่ค่อยดี ก็ต้องขออภัยด้วยครับ เพราะว่าบางอย่างผมก็ทำไม่ได้จริงๆ เช่นพวก อ่า อะไรอะ เรียกอะไรอะ อ่า พวกเสียงพวกอะไรอย่างเงี้ยมันอาจไม่ตรงกับภาพ ซึ่งผมก็พยายามปรับอยู่นะ ซึ่งถ้าเกิดปรับได้ผมก็จะปรับครับ ปรับไม่ได้ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงล่ะ อ่า สำหรับในคลิป short ก็น่าจะประมาณแค่นี้แหละครับ ที่จะพูดขอบคุณ ซึ่งก็อาจจะไปดูคลิปเต็ม ถ้าเกิดอยากจะดูคลิปเต็มอ่ะ ซึ่งเป้าหมายปีนี้ก็หนึ่งร้อยผู้ติดตามครับ ก็ถ้าเกิดเป็น ถ้าเกิดครบก็ร้อยก่อนสิ้นปีก็จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยครับ ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทั้ง ยี่สิบห้า คนจริงๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามและเข้ามาดู ซึ่งคลิปของผมก็จะเป็นแนว Delta Force Minecraft อะไรก็อาจจะมีการอัพคลิปอื่นมากยิ่งขึ้น เป็นคลิป Minecraft หรือว่าอะไรอื่น ซึ่งไอ้น่าเบรกเอาท์นั่นไม่น่าจะกลับไปเล่นแล้วมั้ง ไม่รู้สิ เกมมันห่วยแตก <laughs> สำหรับผมนะ มันเริ่มไม่ค่อยดีแล้วอะ จากจากอัปเดตอะไรมา มันก็หลุดเรื่อยอะไรเรื่อย ผมเข้าใจ ผมเข้าใจว่ามันพยายามแก้อยู่นะ แต่มันหลุดบ่อยเกินก็เลยไม่ค่อยได้ไปเล่นครับ ขอขอบคุณทั้งยี่สิบห้าผู้ติดตามจริงๆครับ บ๊ายบายครับ ในคลิป short นะ ในคลิป short ก็บ๊ายบาย ไปแค่นี้ ซึ่งก็ไป ในคลิปรวมเราต่อ คลังอันนี้ทั้งหมดมีล้านเจ็ดเดี๋ยวผมไม่ดูคลังเลยผมตอนนี้คลังเดลต้า หนึ่ง หนึ่งร้อยสิบห้าล้าน ซึ่งก็เยอะ แต่มีแต่พวกอาวุธซึ่งน็อกที่ผมไปรอด ออมดูขาใครมาไม่รู้หกแสนหกเนี่ย M เอ็ม เจ็ด เนี่ย เลยแต่งหกแสนมีล้อกันโดนน็อกอ้อมดูดขา จี สิบแปด น็อกอ้อมน็อกสายอ้อมอย่างเดียวเลย ซึ่งก็ไปครับ อันนี้ก็มีสองสิบสามอย่างจะให้ไปดูทีเดียวเลยไป เข้ามาในเกมครับ ซึ่งอันนี้เพชรอะไรพวกนี้ยังไม่มีนะยังไม่ได้อัปเกรดด้วย อันนี้ดูดูนี่ก่อนก็ได้ครับมา อันนี้แบบนะดูจากด้านนี้ไป ด้านนี้ก็จะมีปากกาอันหนึ่งครับปากกาที่เป็นของแดง อันเนี้ย แสนเก้าซึ่งก็เจอหนึ่งอัน ต่อไปก็ ไปนะดูไปเรื่อยๆครับ อันนี้ของแดงสองช่อง สามแสนแปด ของแดงช่องเดียวมีการเช็คดูด้วยครับพวกซีดี ซึ่งเรามาเติบโตอัพคลังไปด้วยด้วยกันครับสำหรับผมนะเรามาเติบโตและอัพคลังนี้ด้วยกันผมผมจะทำคลิปขอบคุณตั้งนานแล้วแหละแต่ก็ ไม่ได้ทำเพราะว่าอยากจะแบบเอาให้อัพคลังอันนี้มันเสร็จไง ทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เค Y ครับ Y นี่เป็นอย่างเดียวที่ผมอัพให้มันมีแสงนะ ซึ่งผมยังไม่รู้เลยจะอัพไปทำไมอัพอย่างอื่นไปทำไมซึ่งผมก็หาอย่างอื่นอัพอยู่ ก็พยายามจะจะอัพเลยครับแต่มีจรวดขีปนาวุธอยู่นั่นหนึ่งครับนาฬิกาครับ นาฬิกา แล้วก็ไอเขาเรียกอะไรจุมเมลทางทานเลย เนี่ยแล้วก็แผ่นนี่ครับ แล้วก็อันนี้ ซึ่งอันนี้ก็มีเช่นกันครับ กล้องครับ เช็ค ซึ่งผมอาจจะเรียกไม่ไม่ถูกนะว่ามีอะไรเป็นอะไรบ้างแต่ผมก็จะพยายามเรียกเรียกให้ถูกครับ นี่ขีปนาวุธ หรือผมจะเรียกว่าการ์เด้นมิสไซล์ มันถูกไหมเปล่าก็ไม่รู้หัวจระเข้ครับ นี่ของแดงจะมีประมาณนี้ผมเอาเรียงให้ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ของแดงทั้งหมดมี สิบสาม ชิ้นครับ ก็จะมีตั้งแต่จรวด อ่า อะไรเนี่ย ผมอ่านชื่อไม่ออกแล้วกัน การ์ดแดง การ์ดสีแดง ไม่ใช่การ์ดนั่นแดง เป็นแผ่นแดงก็แล้วกัน นาฬิกา ของ ไอ้อะไรนะ เรียกอะไรอันนี้ จูมิเนลทำทหาร วาย ทองคำ แผ่นซีดีครับ ปากกา ที่เช็ค อันนี้ในแผ่นหน้าจะมีที่ตัวนั้นเช็คใหม่ รวมไปถึงจระเข้ครับ ซึ่งก็จะมีประมาณนี้ ทั้งหมดที่มี ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นนะ ตรงนี้ เออ ตรงนี้ไม่ได้วาง ไล่ไปเลยครับ สิบเอ็ด อย่าง ซึ่งมาดูทางด้านฝั่งนี้ ฝั่งนี้ เอ้ย ตรงนี้ผมอยากให้เปลี่ยนเป็นทางด้านของมีการจัดแสดงปืนมีอะไรด้วยนะ ตรงเนี้ย จัดแสดงปืน อันนี้มีการจัดแสดงเกาะอะไรก็ มันแต่ไม่ได้เราเอาเกาะ เอาเกาะเรามาใส่ มันจะประหยัดพื้นที่แล้วก็มีของให้ใส่เยอะเลย ผมไม่รู้ว่าเขามีไหม เพราะผมเพิ่งอัพมาได้ไม่กี่วัน ซึ่งก็ตุ๊กตาครับ หนึ่ง สอง เอ้ย เฮ้ย เมื่อกี้เห็นละ สาม สี่ ซึ่งตุ๊กตามีสี่ตัวครับ หนึ่ง ทำไมไม่ทำการตรวจสอบอ่ะ สอง สาม สี่ มีตัวที่ห้าเหมือนกันครับ แต่ผมเก็บไว้ ซึ่งตุ๊กตาก็จะเป็นประมาณนี้เลย ส่วนถ้าเช็คตุ๊กตาก็ ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวผมเก็บเช็คให้ดู นะ ตรวจสอบก็ได้ ตรวจสอบ นี่นะครับ ตุ๊กตาหมอน ใครมีก็เก็บสะสมไว้ด้วยครับ เพราะมันน่าจะมาแค่ครั้งเดียวสำหรับผมนะ นี่เลย แอปเปิล จากกิจกรรมแอปเปิล แอปเปิลแดง แอปเปิลทอง แล้วก็แอปเปิลม่วง การ์ดนี่ก็การ์ดแดงเมเจอร์ครับ ได้บ่อยเลย เอามาจัดแสดงเลย แล้วก็อีกหนึ่งการ์ดที่ผมไปเปิดฟุกเผลอเผลอได้มาคือการ์ด ซี อี โอ ของ Space City ใบละหกล้าน การ์ดที่แพงที่สุดในเกมครับ เนี่ย ใบละหกล้าน หกล้านสาม เนี่ย บอกเลยการ์ดนี้โคตรแพง ใช้ในใช้ที่ Space City นี่ไง ใช้ที่ Space City อันนี้ใช้ที่เมเจอร์ครับ ใช่ เมเจอร์เล็ก หนึ่งอัน สองอัน การ์ดเมเจอร์ รูปร่างไหมรูปร่างคือเหมือนการ์ดปกติอะ แต่การ์ดของ Space City นี่ การ์ดนี่ทองใช่มาเชียว อันนี้ก็นี่เลยครับ คานไปเรื่อยๆ หนึ่ง สอง นี่ก็สาม สี่ จรวดครับ ลืมคานให้ดูจรวดใกล้ๆเมื่อตะกี้เนี่ย มันเป็นอย่างนี้เลยจรวด ซึ่งก็อันนี้ผมเรียกว่าซิมการ์ดก็แล้วกันนะ การ์ดแดง ลายมันสวยดีนะไอ้การ์ดเนี่ย ผมชอบแต่ราคามันถูกไปหน่อยอะ แล้วก็นี่ ตรงนี้คานให้ดูไปแล้วเนาะ ซึ่งก็ไล่เก็บดูท่าเช็คแต่ละอันเลยครับ อืม หนึ่งอัน สองอัน สามอัน สี่อัน ห้าอัน หกอัน อันนี้คุณน่าจะเบื่อแล้วแหละ เดี๋ยวผมเอาจรวดเข้ามาให้ดูเลย นี่จรวดเป็นของแดงหกช่อง อันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มี อันนี้มีครับ เช็คดูนาฬิกา ได้บ่อยเหมือนกันนะนาฬิกาเนี่ย แต่เป็นอันแรกที่ได้หลังจากคราฟที่โชว์ ซึ่งของส่วนใหญ่ที่ผมได้ก็จะจะเอามาโชว์นี่แหละ อันนี้ เออ ลืมดูให้ดูกล้องเลย วางไว้สมิธชิดเลย เออ กล้องแดงเกือบแล้ว เดี๋ยวนะ ตรวจสอบก่อน เอามาตรวจสอบก่อน นี่ไง นี่ก็ตรวจสอบครับ อ๋อ ตรวจสอบไม่เสร็จเลยพี่ชาย รีบฟันอะไรใส่นั้น อืม วายครับ แชมเปญ ชอบรูปลักษณ์มันนะ ทองคำ อันนี้ซีดีครับ โอ้ มีใครเชิญมาแล้วเนี่ย อ่า ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวผมไปเล่นกับเพื่อนก่อน ขอบคุณมากครับ